はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 New Genesis ครับ และในคลิป Equipment ใน part นี้ผมก็จะมาพูดถึงตัว Unit หรือก็คือชุดเกราะนั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นชุดเกราะอันใหม่ที่ได้มีการอัปเดตเข้ามาพร้อมกับภูมิภาค Stia ซึ่งในการอัปเดตครั้งนี้ก็ยังคงเป็น Rarity ระดับ 7 ดาวเหมือนเดิมนะครับ จะยังไม่มี 8 ดาวเหมือนกับตัวอาวุธนะ แล้วก็เดี๋ยวจะขอพูดถึงตัวชุดเกราะที่เราสามารถไปรับแบบฟรีๆจากตัวกล่องคอนเทนต์สีแดงของภูมิภาค Stia กันด้วยนะครับอ่ะเริ่มจากตัวชุดเกราะใหม่ก่อนกันละกันสำหรับชุดเกราะอันใหม่ของการอัปเดตภูมิภาค Stia นะครับจะมีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะ ก็เริ่มจาก 2 ตัวแรกก็คือจะเป็น 2 ชิ้นนี้ มันจะเป็นชุดเกราะคู่แฝดกันนะครับ ก็จะเป็นชุดเกราะที่มีชื่อว่า N f a t a s u ซึ่งในฝั่ง Server Global จะเรียกว่า F-Tie นะครับ จะเป็น Eptize Armor แล้วก็จะมีแบบเป็นสีเขียวที่เป็นตัววิดา กับแบบสีฟ้าที่เป็นตัว Vio นั่นเองนะครับ สีเขียววิดา สีฟ้า Vio นะ ซึ่ง 2 อันนี้จะเป็นชุดเกราะที่มี status ที่แบบคล้ายกันมากๆเลยนะครับ ก็เริ่มจากเป็นชุดเกราะที่เป็น Rarity ระดับ 7 ดาว พลังป้องกันเริ่มต้นอยู่ที่ 40 หน่วย แล้วก็ถ้าหากบวกเป็น 50 ได้ ก็จะกลายเป็น 91 หน่วยนะครับ ซึ่งจะว่าเป็นพลังป้องกันที่เยอะที่สุดของระดับ 7 ดาวด้วยกันเองนะ ไม่มีการเพิ่มหรือลดในเรื่องเกี่ยวกับ Damage Resist สามารถใช้งานได้ตั้งแต่เลเวล 61 เป็นต้นไป มีช่อง Armament เริ่มต้นให้ 2 สล็อต แล้วก็ในเรื่องของ status ตรงนี้ ก็จะมีการเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับพลังโจมตีทั้ง 3 สาย สายละ 3%กันเลยนะครับ ซึ่งก็จะว่าเพิ่มในระดับหนึ่งนะ แล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยมันจะแตกต่างกันแล้วนะครับ ถ้าหากว่าเป็นตัวสีเขียวตัววิดาจะเป็นการเพิ่ม HP ให้ 55 HP ส่วนตัวสีฟ้าตัว Vio จะเป็นการเพิ่ม PP ให้ 10 PP นะครับ อันนี้คือจุดแตกต่างกันในเรื่องของตัวชุดเกราะตัวนี้ที่เป็นตัววิดาจะเป็นการเพิ่ม HP Vio ก็จะเป็นการเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับตัว PP นั่นเองนะครับนี่คือความสามารถของตัวชุดเกราะ2ตัวนี้ แล้วก็สถานที่ drop ล่ะชุดเกราะ2ตัวนี้นะครับเป็นชุดเกราะที่จะ drop อยู่ในทุกที่ของภูมิภาค Stia กันเลยนะครับ ก็คือเป็นภูมิภาคเขตภูเขาไฟลาวา ซึ่งมัน drop ในทุกที่จาก monster ทุกตัวกันเลยนะครับ แต่ว่าก็จะเน้นหนักไปที่ในโซนต่อสู้นะ ถ้าหากใครที่แบบไปฟาร์มแต้มฟาร์ม PSC เบิร์เนี่ยก็จะมีโอกาสได้รับเรื่องของชุดเกราะ2ตัวนี้กันได้ หรือว่าจะไปซื้อขายกันก็ได้นะครับ เพราะเป็นชุดเกราะที่ราคาถูกมากอ่ะไหนดูซิ อย่างเช่นอันนี้นะครับก็จะเป็นชุดเกราะสีเขียวที่เป็นตัววิดาก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,000 ส่วนตัวสีฟ้าก็ไม่ต่างอะไรกันเลยนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,000 เอเมสตาเหมือนกัน คือเป็นชุดเกราะที่ไม่ค่อยมีคนใช้เยอะ แล้วก็ drop กันค่อนข้างจะง่ายด้วย ก็เลยเป็นชุดเกราะที่ค่อนข้างถูกนะครับยกเว้นว่าใครจะไปหาแบบมีการติดตัว preset skill หรือก็คือตัวฟิกซ่าเนี่ยก็ลองไปหาซื้อกันดูกันแล้วกันนะครับนี่คือชุดเกราะ2ตัวแรกที่เป็นตัว Eptize Armor แล้วก็ต่อไป ต่อไปก็จะเป็นตัวชุดเกราะสีม่วงกันบ้างนะครับ ที่จะมีชื่อว่า r e c u l e r u Armor ซึ่งในฝั่งโซโกวจะเรียกว่า Eclaireur Armor นะครับ เป็นชื่อที่อาสะกดได้ยากมาก ก็จะเป็นชุดเกราะของตัวบอสกิกันติกนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นชุดเกราะ rarity ระดับ 7 ดาว พลังป้องกันเริ่มต้นอยู่ที่ 35 หน่วย แล้วก็ถ้าหากว่าเป็น 50 ได้ ก็จะกลายเป็น 86 หน่วยนะครับ ซึ่งจัดว่าเป็นพลังป้องกันที่น้อยที่สุดของสาย 7 ดาวนะ แล้วก็ยังมีข้อเสียตรงที่มีเรื่องเกี่ยวกับการลบเรื่องเกี่ยวกับตัว Damage Resist หรือก็คือเป็นความเสียหายที่เราได้รับนะครับ จะต้องมีการรับเพิ่มเติมไปอีก 5%ซึ่งก็จัดว่าค่อนข้างจะเยอะระดับหนึ่งเหมือนกันนะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสวมใส่ก็สามารถใช้กันได้ตั้งแต่ต่อเลเวล 65 เป็นต้นไป มีช่อง armor เริ่มต้นให้ 2 สล็อต แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ status ที่เป็นการเพิ่ม HP กับ PP นั้นไม่มีการเพิ่มหรือลดอะไรเลย แล้วก็จุดเด่นเนี่ยก็คือจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีนะครับ ซึ่งจะเพิ่มทั้ง 3 สาย สายละ 4%กันเลยนะครับ ซึ่งจะว่าเป็นชุดเกราะที่เพิ่มพลังโจมตีเยอะที่สุดใน patch ปัจจุบันณตอนนี้กันเลยนะครับนี่คือตัวชุดเกราะสีม่วง ซึ่งเป็นชุดเกราะที่ drop จาก monster ระดับ Gigantic ของทางฝั่งภาคสุเทียนั่นเองนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นทั้ง Gigantic ที่จะอยู่ตรงในขบวนที่เราเจอกันตาม map จากสภาพอากาศเอยหรือว่าจะเป็นในตรงBattle Deer เนี่ยก็สามารถไปฟาร์มหาเจ้าตัวชุดเกราะตัวนี้กันได้นะครับแถมเป็นชุดเกราะที่ตอนนี้เนี่ยราคาถูกกันมากๆเพราะว่าคนไปฟาร์มกันเยอะ คือใครที่แบบไปฟาร์มตัวแรกอินเฟอร์เนียมเนี่ย มันก็มีโอกาสได้รับเรื่องของตัวชุดเกราะตัวนี้เหมือนกัน มันก็เลยเป็นชุดเกราะที่ราคาไม่ได้แตกต่างอะไรจาก 2 ตัวแรกกันเลยนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,000 แล้วก็ถ้าหากว่าใครที่แบบจะไปตามหาตัวฟิกซ่าก็ลองไปดูราคา ลองไปหากันดูกันแล้วกันนะครับนี่คือเรื่องเกี่ยวกับตัวชุดเกราะอันใหม่ทั้ง 3 ตัวของผู้ยักษ์สุดเทียของการอัปเดตในครั้งนี้นะครับ ก็คือจะมีแค่ตัวอะไรนะ ตัววิดาวิโอที่เป็นตัวเอฟไทแล้วก็ตัวชุดเกราะสีม่วงของตัว monster ระดับ Gigantic นั่นเองนะครับ และเรื่องต่อไปก็จะเป็นชุดเกราะที่เราสามารถไปรับได้แบบฟรีๆจากตัวกล่องคอนเทนเนอร์สีแดงของฝั่งภูมิภาคสุเทียกันนะครับ ก็คือจะเป็นชุดเกราะ rarity ระดับ 7 ดาวเหมือนกัน ก็คือจะเป็นตัวเอฟิทัสอาร์เมอร์นั่นเองนะครับ ก็เป็นชุดเกราะที่เคยมีการพูดถึงกันไปแล้วนะว่าเป็นชุดเกราะที่จะมีการแบ่งเป็น 3 สาย ก็คือจะเป็นสีแดงอาลูกา สีน้ำเงินเบรูตา แล้วก็ตัวสีเหลืองตัวเชสานั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นชุดเกราะที่ค่อนข้างจะสมดุลนะ พลังป้องกันก็เพิ่มค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็มีการเพิ่มทั้ง HP กับ PP แล้วก็มีการเพิ่มพลังโจมตีอีก 2 สายกันด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นลักษณะเด่นของตัวชุดเกราะตัวนี้ ซึ่งเป็นชุดเกราะที่เราสามารถไปได้แบบฟรีๆจากตัวกล่องคอนเทนเนอร์สีแดงนะครับ ก็เริ่มจากตัวสีแดงก่อนกันละกันก็คือจะเป็นตัวอาลูกานะครับสำหรับตัวสีแดงนั้นก็เป็นชุดเกราะที่จะอยู่ตรงบริเวณด้านนอกของภูมิภาคสุเทียก็คือเป็นตรงหาดทรายตอนเริ่มต้นเลยนะครับ แล้วก็จะอยู่ที่ตรงบริเวณด้านบนตรงนี้ ก็คือจากตัว Legend Mark เนี่ยขึ้นมาบนขวา แล้วก็มาถึงตรงนี้ได้ แล้วก็จะมีตัวกล่องที่เราสามารถได้รับตัวชุดเกราะสีแดงกันไปนะครับ จุดต่อไปจุดที่2นะครับก็จะเป็นตัวชุดเกราะสีน้ำเงินตัวเบลูตาก็จะอยู่ที่ตรงบริเวณด้านใต้ของพระสุเทียก็คือจะเป็นตรงบริเวณไดเซนแพนนั่นเองนะครับก็จะอยู่ที่ตรงบริเวณตรงกลางกันเลยนะก็คือตรงบริเวณเสาตรงกลางเนี่ยให้ไปที่ตรงบริเวณด้านหลังจากตัวเสาดิวคดีไว้เราก็จะเจอกับตัวกล่องสีแดงกันแล้วนะครับ แล้วก็จุดสุดท้ายจุดที่3นะครับก็จะเป็นชุดเกราะสีเหลืองตัวเชซาที่จะอยู่ตรงบริเวณเมดิโอลา Outer Area 2ก็คือจะเป็นทางฝั่งด้านซ้ายนั่นเองนะครับก็คือถ้าหากว่ามาเจอเสาเรียกขึ้นไว้ตรงนี้ก็แค่ขึ้นมาทางทิศเหนือแล้วก็ปีนภูเขาขึ้นไปเนี่ยก็ได้เจอกับตัวกล่องของสีแดงที่เราจะได้รับตัวชุดเกราะสีเหลืองกันแล้วนะครับ และนั่นก็เป็นตำแหน่งของตัวชุดเกราะทั้ง 3 ตัวจากกล่องคอนเทนเนอร์สีแดงของภูมิภาค Stia นั่นเองนะครับซึ่งเป็นชุดเกราะที่ทุกคนสามารถไปรับกันได้แบบง่ายๆกันเลยนะแล้วก็ยังเป็นชุดเกราะที่มีการ enhance มาให้ในระดับหนึ่งกันแล้วนะครับก็เริ่มจากมีการตีบวก 50 มาให้ทั้ง 3 ตัวกันเลยแล้วก็ทั้ง 3 ตัวนี้ยังมีการติด augment พื้นฐานมาให้ด้วยนะครับก็จะประกอบไปด้วย augment ที่แบบเป็นสายโจมตีของสายนั้นเนี่ยแบบเป็นขั้นที่ 4 ที่เพิ่มพลังโจมตีถึง 3% จะมีตัว Augment Triple ที่เพิ่มพลังโจมตีทุกสาย 2% จะมีตัว Arusu Security ขั้นที่ 3 ที่จะมีข้อเสียตรงที่ลด HP 10 กับ Damage Resist ลงไป 1.5 แต่ก็จะมีข้อดีตรงที่มีการเพิ่มพลังโจมตีกับพลังโจมตีขั้นต่ำเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 2% นะครับแล้วก็ไฮไลท์เลยนะก็คือจะเป็นตัว Augment Ability หรือก็คือ Mastery ขั้นที่ 4 นั่นเองนะครับที่มีการเพิ่มทั้งพลังโจมตี damage ขั้นต่ำแล้วก็ Damage Resist เนี่ยเพิ่มอย่างละ 2.5 นะครับซึ่งเป็น Augment ที่มีราคาแพงเป็นอันดับต้นๆของ patch ตอนนี้เลยก็ว่าได้ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นชุดเกราะที่จะได้ติดมาแบบฟรีๆกันเลยนะครับก็สามารถไปตามเก็บกันได้ซึ่งของจากตัวกล่องคอนเทนเนอร์สีแดงนะครับก็เป็นตัวกล่องที่มันจะได้รับแค่ครั้งเดียวต่อ 1 ID นะซึ่งหากว่าใครที่ต้องการเพิ่มเนี่ยก็แบบต้องไปหาซื้อกับผู้เล่นคนอื่นหรือไม่ก็ต้องไปทำเอาเองก็แล้วกันนะครับแต่เหมือนกับเป็นโบนัสที่ให้กับผู้เล่นแบบว่าใครที่แบบเพิ่งจะไปถึงพระสุเทียได้เนี่ยและแบบว่ายังไม่มีชุดเกราะดีๆก็สามารถไปรับจากตัวกล่องคอนเทนเนอร์พวกนี้กันได้นั่นเองนะครับนี่คือเรื่องเกี่ยวกับชุดเกราะที่มาพูดถึงกันในคลิปนี้แล้วก็สำหรับคำแนะนำในการใช้ตัวชุดเกราะนะครับก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนก็แล้วกันว่าต้องการใช้ชุดเกราะสายไหนบางคนอาจแบบว่าเน้นไปเรื่องพลังโจมตีเลยก็ใช้แบบเป็นตัวชุดเกราะตัวสีม่วงกันได้แต่ว่าต้องรับเรื่องเกี่ยวกับข้อเสียที่จะเป็นเรื่องกับพลังป้องกันที่จะน้อยกว่าตัวชุดเกราะ7ดาวตัวอื่นซึ่งถ้าหากว่าเทียบกับตอนสมัยแรกตอนแบบ6ดาวเนี่ยมันเป็นชุดเกราะที่พลังป้องกันเยอะแต่ข้อดีคือไม่มีการลดเรื่องเกี่ยวกับ damage resist แล้วก็ยังมีการเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับ PP ที่เยอะถึง 13 แล้วก็มีข้อเสียที่เป็นการติดลบในเรื่องของ HP ไปนะครับแต่ในครั้งนี้เนี่ยเป็นชุดเกราะที่มันตรงข้ามกันเลยก็คือพลังป้องกันน้อยมีการลบเรื่องเกี่ยวกับ damage resist แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ HP กับ PP เนี่ยไม่มีการเพิ่มเลยนะก็คือจะเป็นศูนย์ไปเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อเสียกับข้อดีที่แตกต่างกันไปของตัวชุดเกราะกิกันติแล้วก็สำหรับใครที่ไม่ต้องการเน้นแบบพลังโจมตีเยอะขนาดนั้นเนี่ยก็เน้นแบบเป็นสาย balance ได้ก็เลือกเป็นตัวเอฟิทัสที่แบบได้มาแบบฟรีๆหรือว่าจะเป็นตัว Eptize Armor ที่แบบมีพลังโจมตีเพิ่มถึง 3 แต่ว่าจะเลือกเป็น HP กับ PP เนี่ยก็สามารถเลือกได้ตามสะดวกกันเลยนะครับนี่คือคำแนะนำที่ลองไปใช้กันดูกันละกันว่าสำหรับคนที่แบบต้องการจะหา7ดาวมาใช้งานนั่นเองนะครับยังไงซะชุดเกราะพวกเนี้ยก็เป็นชุดเกราะที่ราคาย่อมเยากันทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งตัว F Tie เอยหรือว่าจะเป็นตัว F Tie ก็ตามไหนดูซิ ตอนนี้ถ้าหากว่าเป็นตัวชุดเกราะเอฟิทัสที่เป็นชุดเกราะที่ค่อนข้างจะ balance เพิ่มทั้ง HP กับ PP แล้วก็พลังโจมตี 3% ทั้ง 2 สายนะครับ อันนี้ก็จะมีราคาที่ประมาณสักหลักหมื่นหลักแสน แต่ว่ามันจะไม่ได้แพงอะไรมากกว่านี้นะครับ คือมันจะไม่เหมือนกับตัวชุดเกราะของพระสุเทียและเนอร์ที่แบบราคาแค่พันเดียวเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่มาพูดถึงกันในคลิปนี้ แล้วก็ถ้าในครั้งหน้าเนี่ยมีการอัปเดตตัวอาวุธกับชุดเกราะอะไรมาอีกก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน